วันตรุษจีนปี 2566 นี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 4 กุมภาพันธ์ เวลา 10:47 น.เป็นนักษัตริย์ปีเถาะธาตุน้ำ เนื่องจากปีนี้มีธาตุที่ขัดแย้งกัน จะทำให้คนที่เคยรักหรือเป็นเพื่อนกัน อาจเกิดความขัดแย้งกันอย่างรุนแรง ในเรื่องของแนวคิด จะมีการแข่งขันทำลายล้างซึ่งกันและกัน ปีนี้จะมีการเปลี่ยนขั้วอำนาจทางด้านเศรษฐกิจในระดับโลก โดยเฉพาะปัจจุบันเป็นปลายยุค 8 ซึ่งเหลือพลังจากดินไม่ถึง 20% ในปี 2566 ในปีนี้พลังจากยุค 9 กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาแทนที่ยุค 8 ซึ่งในยุค 9 ในปี 2567 นี้เป็นยุคแห่งไฟธาตุหยาง ยุคแห่งความรู้เทคโนโลยีพลังงานสินทรัพย์แบบเต็มรูปแบบ ในปีนี้ก็เป็นปีสุดท้ายของยุค 8 เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงมากมาย พื้นที่ในแถบตะวันออกเฉียงเหนือและตะวันออก จะมีความเจริญรุ่งเรือง จะมีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นในพื้นที่ดังกล่าว ต่อไปนี้เราจะได้เห็นผู้หญิงหรือเพศที่สามมีบทบาทในระดับโลกมากกว่าผู้ชายอย่างชัดเจน ปกติในการทำนายดวงหากต้องการที่จะให้เกิดความแม่นยำ ต้องมีข้อมูลของเวลาเกิดวันเกิดเดือนเกิดและปีเกิด มาประกอบการทำนาย แต่สำหรับข้อมูลดังต่อไปนี้เป็นการทำนายตามปีนักษัตริย์ของจีนในภาพรวม ทำนายเฉพาะปีที่เป็นปีกำเนิดของนักษัตริย์นั้นๆ กับปีนักษัตริย์เถาะธาตุน้ำเท่านั้น ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังข้อมูลดังกล่าว นักษัตริย์ลำดับที่ 5 ในราศีปีเกิดของจีนก็คือปีมะโรง สัญลักษณ์ก็คือมังกร มะโรงเป็นสัตว์ใหญ่จำพวกหยาง เวลาที่ดีของคนที่เกิดในปีมะโรงก็คือ 7:01 น.ถึง 9 น.ทิศประจำตัวหรือว่าทิศประจำราศีก็คือทิศตะวันออกและทิศตะวันออกเฉียงใต้ ในตำแหน่งที่ 97.5 องศาถึง 127.5 องศา ฤดูประจำราศีก็คือฤดูใบไม้ผลิ สีประจำราศีก็คือสีน้ำตาลสีเทาอ่อนสีเหลือง ธาตุประจำราศีก็คือธาตุดิน หากเป็นการทำนายแบบอื่นๆ ปีมะโรงคือธาตุทอง แต่ในนักษัตริย์ของจีนนั้นปีมะโรงคือธาตุดิน สีที่เกื้อหนุนให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองคือสีแดงสีส้มสีชมพูและสีม่วง ทิศที่ดีและสมพงษ์กับคนที่เกิดในราศีปีมะโรงก็คือทิศใต้ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือและทิศตะวันตกเฉียงใต้ ทิศพิฆาตที่ไม่ควรเดินทางไปก็คือทิศตะวันออก เวลาที่สามารถใช้จัดงานมงคลได้ก็คือ 7:01 น.ถึง 9 น. 15:01 น.ถึง 19 น. 23:01 น.ถึง 3 น.เวลาที่ควรงดทำกิจกรรมมงคลก็คือ 19:01 น.ถึง 21 น.คนที่เกิดในราศีปีมะโรงจะมีชีวิตที่ดีในปีฉลูปีมะโรงปีมะเสงปีชวด และเดือนที่ดีก็คือมกราคม เดือนเมษายน เดือนพฤษภาคม เดือนกันยายน และเดือนธันวาคม และไม่ค่อยราบรื่นหรือตกต่ำในปีจอ และเดือนตุลาคม ราศีคู่ทุกข์คู่ยากของคนที่เกิดในราศีปีมะโรงก็คือระกา ซึ่งจะส่งเสริมในเรื่องของการเงิน ราศีคู่หูของคนที่เกิดในราศีปีมะโรงก็คือปีชวด เสริมในเรื่องความคิด ปีวอก เสริมความรู้ซึ่งกันและกัน และราศีคู่รักคู่ใคร่ของคนที่เกิดในราศีปีมะโรงก็คือปีฉลูและปีมะเสงซึ่งเสริมดวงในเรื่องของการเงิน ราศีคู่กัดของคนที่เกิดในราศีปีมะโรงก็คือปีจอ เพราะจะทำให้พูดกันไม่รู้เรื่อง มีทิฐิเข้ากันยาก ดังนั้นหากคนที่เกิดในราศีปีมะโรงต้องการจะร่วมหุ้นลงทุนก็ควรเป็นนักษัตรที่มีธาตุเดียวกันหรือว่าสมพงษ์กัน และไม่ควรร่วมหุ้นลงทุนกับคนที่เกิดในปีชงของตัว ลักษณะนิสัยของคนที่เกิดในราศีปีมะโรง คนที่เกิดในราศีปีมะโรงดวงแข็งมาแต่กำเนิด ส่วนใหญ่มักเป็นคนเจ้าอารมณ์ มีบุคลิกดี มีพลังมาก กล้าหาญแข็งแรง ยิงยโส มีโลกส่วนตัวสูงทรงอิทธิพลมักมีความคิดเห็นดีๆ ชอบเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่น มีหน้าที่การงานโดดเด่น คนที่เกิดในราศีปีมะโรงหากรับราชการจะมีอำนาจวาสนา จะมีตำแหน่งที่สูง หากทำธุรกิจจะมีความมั่งคั่งร่ำรวย แต่เป็นคนที่หงุดหงิดง่าย ดื้อรั้นเผด็จการและหัวสูง ชอบหมกมุ่นกับเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์และเงินทอง คนที่เกิดในราศีปีมะโรงหน้าใหญ่ใจโตชอบควบคุมคนอื่น เป็นคนยอมหักไม่ยอมงอ มีระเบียบแบบแผน เวลาทำงานจะหวังผลดีเลิศ ไม่ชอบพึ่งพาผู้อื่น คนที่เกิดในปีนี้มีแต่คนรัก เจ้าชู้เงียบ สมหวังในเรื่องความรักเสมอ ไม่ชอบการผูกมัด ไม่ชอบความจำเจ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะมีชายหนุ่มมาชอบพร้อมๆกันหลายคน